เปลวไฟคุ้นเคยค่ำคืนหนึ่งบ้านเงียบสงัดในหมู่บ้านเล็กๆ มีเพียงเสียงหมาที่หอนหวิวตามแรงลม แต่ทันใดนั้นกลิ่นเหม็นเน่าก็โชยคลุ้งเข้ามา เจ้าของบ้านชื่อสมชาย เขาพยายามเปิดหน้าต่างไล่กลิ่นออกไป แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรกลิ่นกลับยิ่งแรงขึ้น สมชายเดินตามกลิ่น ห้องนั่งเล่นไม่มีอะไรผิดปกติ ห้องครัวสะอาดไม่มีเศษอาหารบูด แต่กลิ่นกลับลอยมาจากกำแพงด้านหนึ่ง เขาแนบหูฟัง รู้สึกได้ถึงความว่างเปล่าเหมือนด้านในไม่ตัน หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกวินาที สมชายตัดสินใจหยิบค้อน เขามือสั่นแต่ความสงสัยกดดันให้ลงมือ เสียงทุบผนังดังปัง ปัง ปัง ก้องกังวาน ผงปูนร่วงลงทีละน้อย จนเกิดช่องว่างเล็กๆ กลิ่นเหม็นเน่าพวยพุ่งออกมาทันที สมชายแทบสำลัก ดวงตาแสบน้ำตาไหลไม่หยุด เขาก้าวถอยหลังแต่ความอยากรู้ยังรั้งไว้ เมื่อช่องผนัง